ยึดเกาะนี่แน่นอนครับเพราะว่าที่ทำกันอยู่นี่พอปูไปสัก10-20 นาทีฝนลงมานี่ไม่ร่อนถ้าเป็นรุ่นเก่านี่ร่อนแน่นอนครับเราต้องมาไล่เรียงเม็ด ผมว่าก็โอเคครับดีนะที่มีตัวนี้เข้ามาในสายงานกระเบื้องสระนะครับ